ที่ผูกคอให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องกายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง ผ่านงานวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา ของดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่จำเพียงครึ่งข้อความของสัญญายังหาไม่เจอ
แล้วมันก็อีกจังไรก็ลง
คนก็เจอละเมื่อว่าเว
เอาอีนี่ มันตอนนี้จะได้สามเครื่องอ่ะเครื่องนี้ไอ้น้ำก็สามีเครื่องไอ้เครื่องอีกหนึ่งไทย
คนไม่เจอละเมื่อว่าเว ผูกใจได้ปะน้อง น้องหน้าที่ไปท่าอยู่ใส
ไม่ถูกหวยไม่ได้ซื้อ
นอนบ่ได้แค่รักมันกินน้ำตาลิ้นก็มอละบอดนอนจนเกลือน จากเดือนละเคลื่อนไปเป็นปี
อยากได้สามเครื่องจังเลย
สิ้นปีก็ไม่มีความหวัง
เครื่องนี้
อักษรรัก
ไว้คุยโทรศัพท์อ่ะคุยยากนะคุณนะ
กับผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกาหัวใจผู้ละดูช้ำทุกคืนขอฝากจากเขา
เดี๋ยวไปจัดเรียงให้แม่ก่อน
ให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าและน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาโซน รักคนละคนเจ็บคนช้ำรักคนละคนเจ็บคนช้ำ สำหรับ เสียงว่าบ่จะจำน้อง รักเขาลงคอย หัวใจก็
ขอบคุณครับสำหรับ FC นะครับ รอบต่อไปครับรอบเหมาของคุณสุทธนาสร้อยดันนะครับนะเหมาสองรอบมอบให้แม่บ้านบ้านสรศรี ขอเพลงรักจางที่บางประกงว่างั้น แล้วก็เหมาร่วมนะครับกับ สาวโสรศรีบ้านโพนสมุทรชัยนะครับร่วมกันนะครับ ครับผม รักจางที่บางประกง รักจางที่บางประกง
อ้าว3 ทุ่มแล้ว
ช่วยกันครับ ชี้โลดเมื่อไร ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อน ร้องได้ไหมเพลงนี้ ร้องเลยร้องเลยครับผมครับผมครับผม
เงินนะเอาไปไหนก็เอาเลยใช่ไหม
เอาละครับร้องเลย รอบมาของคุณสุทธนานะครับสร้อยแว่นสองรอบแล้วก็ สาวบ้านสรศรีคนบ้านโพนสมุทรชัยว่างั้นเหมากันร่วมกันนะครับ
บางกงไว้ประมงลงเกอ หา เป็นกำจำภาคจากไปไกล ตาในกุราระทม
ไอ้ปูเต้นแล้ว ถ่ายมาถ่ายมาแล้วไอ้ปูเต้นแล้ว
เจ้าทำเหมือนพี่มองเจ้าทำมองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนล้างไกล
เออ
ใจมาตัดไม่ตีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งสาวนาไรไปละกรุงเพชร น้องเรือโบเน นั่งรถอลามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ลองเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี
เอา
ชีวิตแทบขาดลอย
มาเร็วๆถ่ายมาถ่ายมาเร็วๆ
บางประกงน้ำคงจะขึ้นลงลงใจอนงก็คง
ป้าแตนมันคนเดียว FC ป้าแตนมันคนเดียว
ใจน้อง รักกันมาดังจากดอกใจนาลีสวยสด รถดังลำน้ำ ไป
ป้ารถมาแล้วรถมาแล้วเร็ว
แม่แก้วตางามอ่อน
บอกผู้ใหญ่ก่อน ไปบอก
สาว แห่งไหน ไกลหรือไกล ได้ยินเพลงร้องน้องจง พี่จะคอยอยู่ที่บางปะกง
ทำไมพี่ได้น้อยยังไงอะพี่จะได้มาคลิปไปนะ ฮะ
ขอบคุณป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์มากๆนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผมขอบคุณมากๆครับ
บางประกงน้ำคงจะขึ้นลง
สวัสดีค่ะพี่จำ
ใจ อนงก็คงลืมกัน ปากน้ำเค็มไรคงจะอยู่กันนานใจน้อง รักกันดังจากดวงใจนาลีสวยสด
ขอบคุณคุณพ่ออนุวัฒน์จันลอยมากๆเลยนะครับ
รถดังลำน้ำที่ขึ้นไปจำ
ที่ให้ความอนุเคราะห์ลูกชายคนนี้ด้วยดีเสมอมา
ไม่แน่นอนต้องเจ้าเรือนรอล่างแม่กาตางาม
ขอบคุณครับผม
ก่อนลงท้อง อยู่บนใจยอด
ค่ะป้าก็กลับแล้วนะคะ
เจ้าอยู่
เดี๋ยวเรามาเต้นกันต่อนะคะ
แห่งไหน ไกลหรือไกล ได้ยินเพลงร้องน้อง
ไปส่งป้านะคะ
ที่บางปะกง รอบต่อไปนะครับ
รอบต่อไปจากคุณแม่สาครครับ น้องเป็นสาวขอนแก่นนะครับเหมาหนึ่งรอบจากคุณแม่สาคร เหมารวมนะครับผู้ช่วยธุระ ชินเฮกนะครับแล้วก็คุณแม่สาครนะครับน้องเป็นสาวขอนแก่นนะครับ
สาวขอนแก่น ใส่ละสาวขอนแก่นมาแม่
สาวขอนแก่นอยู่ใส่นอสาวขอนแก่น ขอบคุณป้าแตนมากๆนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับขอบคุณพ่อดอจันลอยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ลูกชายคนนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับคุณพ่อ ยอดไปถึง500,000เราจะไม่ยอมหยุดใช่ไหมคุณพ่อ ขอบคุณมากๆครับ
ใกล้จะถึงแล้ว500,000บอกไงใกล้จะถึงแล้วนะ เหลืออีกประมาณ 400,000 กว่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าแตนนะคะ
<laughs> นะครับ ได้เลย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณป้า
สาวขอนแก่นสาวขอนแก่นครับเอาไม้ขึ้นดนตรีผิด
ป้าก็กลับแล้วนะคะเพราะว่าป้า ก็ไม่ดึกเท่าไหร่นะคะคุยกันไม่ดึกเท่าไหร่นะคะ เราจะมาพากวนนะคะสวัสดีนะคะ คุณจำนง พี่จำนง
เหยียบแถมให้ซื่อๆ
คุณอิสระ <laughs> ป้าแตนไม่ลงเลยโอ้ยป้าแตนสนุกนะคะค่ะ
<laughs> อ๋อ มันขึ้นดนตรีพีชเพิ่นกำลังกดใหม่อยู่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมื้อนี้บุญบ้านเฮาคอยเล่นคอยกิน แม่นระบอกเรื่องสาวขอนแก่น
โอเค
ป้า กินมาส่งป้าแตนค่ะเดี๋ยววันนี้จะ
เปิดเพลงแฟนบ้าง
ไปเต้นค่ะ
ไม่ใช่
บ่แม่นอีก
คนละเวอร์ชัน
<laughs> เฮ้อเอาแถมให้อีก
สาวขอน
ค่ะเดี๋ยวถ้าถึงชั่วโมงนี้จะขึ้นใหม่นะคะ
<laughs> เอาดีแล้วซึ่งเจ้าได้แถมหลายนะมื้อนี้
สาวขอนดอก
จะขึ้นได้นะก็นาน
สาวอีสานรอรักว่าสาวขอนแก่นอย่างนี้นี่แหละ
สาวขอนดอกเอาสาวขอนแก่น
สาวอีสานรอรัก น้องเป็นสาวขอนแก่นน่ะนะ โอ้ยบอกซื้อเพลงบ่ถึกเนาะ มันก็พิมพ์หาไม่เจอ <laughs> เพลงผมจอดดิ ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวสาวอีสานรอรักขึ้นชิด บอกผู้ใดขอโบแดง โบแดงแสลงใจต่อไว้ให้เพื่อนอีกเพลงหนึ่ง ทีกอยู่บ่ดิ
ก็รอนะคะ รอนะคะคนนี้ รอโบแดงนะคะ โบแดงแสลงใจ
นี่ละน้องเป็นสาวขอนแก่นเนาะเพลงสาวขอนแก่นบัดนี้ไหม
ดีเจมือใหม่ดีเจมือใหม่
เอา ฝึก อาบุญบ้านเฮาใจเย็นๆนะครับค่อยเล่น